สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชา English Teacher J นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันที่สวนสาธารณะนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกัน เพราะว่ากิจกรรมวันนี้ก็คือ play time play time ก็คือการทำกิจกรรมเล่นสนุกสนานนั่นเองนะคะ เรามาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าตามรูปภาพนี่จะมีคนขี่จักรยานใช่ไหมคะ มีคนกระโดดเชือกนะคะ อันนี้เล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ อาจจะถือลูกฟุตบอลอยู่หรือเปล่าคุณครูก็มองไม่ค่อยชัด อ่ะและอันสุดท้ายนี้ก็คือเล่นว่าวใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเล่นว่าวกันไหมคะ อ่าว่าวนะคะ เราก็จะถือแบบนี้แล้วก็เล่นเวลาที่มันมีลมใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ในการเล่นกิจกรรมต่างๆนะคะ เราใช้คำว่าอะไรบ้างนะคะ จะมีนะคะคำว่า play เห็นไหมคะ play fly ride แล้วก็ jump นะคะ play ก็คือการเล่นนะคะ play เล่นนะคะ fly ก็คือถ้าแปลตรงๆเลยก็คือแปลว่าบินนะคะ บิน ride แปลว่าขี่นะคะ แล้วก็ jump แปลว่ากระโดดนะคะ ข้างหลังกันบ้างค่ะ bike bike ก็คือจักรยานนะคะ soccer soccer ก็คือที่เราเรียกกันว่าฟุตบอลนั่นเองนะคะ มีความหมายเดียวกันเลยฟุตบอลกับ soccer นะคะ rope rope ก็คือเชือกนะคะ และสุดท้ายค่ะ kite kite ก็คือว่าวนั่นเองนะคะ ว่าวนะคะอ่ะทีนี้คำข้างหน้านะคะ คือคำว่า I can I can แปลว่า ฉันสามารถนะคะ ฉันสามารถทำอะไรได้เอ่ย ขี่จักรยาน ฉันขี่จักรยานเป็นนะ ฉันสามารถกระโดดเชือกได้อะฉันกระโดดเชือกเป็น ฉันสามารถเล่นฟุตบอลได้ เล่น soccer ได้ แล้วก็ฉันสามารถเล่นว่าวได้นะคะ ทีนี้เรามาจับคู่กันดีกว่า อย่างข้อแรกนะคะ เขามีตัวอย่างให้แล้ว ขี่จักรยาน เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วคำว่าขี่ก็คือคำว่า ride ใช่ไหมคะ I can ride a bike เพราะฉะนั้นเราก็โยงขึ้นมาหา a bike ฉันสามารถขี่จักรยานได้นะคะ ประโยคเต็มๆของมันก็คือ I can ride a bike นะคะ ต่อไปค่ะ กระโดดเชือก อ่ะ I can อะไรดีคะ กระโดด jump ใช่ไหมคะ อ่ะ I can jump เส้นไม่ตรงเอาใหม่ I can jump เชือกอะไรนะคะ A rope อ่า ประโยคเต็มๆก็คือ I can jump rope อ่ะไม่มีอะนะคะ ถ้าคำว่า rope ไม่มีอะนะคะ I can jump rope ฉันสามารถกระโดดเชือกได้นะคะ I can jump rope ต่อไปเล่นฟุตบอล I can เล่น อ่ะ เล่นก็คือ play ใช่ไหมคะ I can play อะไรคะ soccer อ่า I can play soccer และสุดท้าย I can fly a kite ไม่ได้แปลว่าฉันสามารถบินได้นะคะ แต่แปลว่าเราสามารถเอาว่าวเนี่ยขึ้นไปบินได้ ขึ้นไปร่อนข้างบนได้ก็คือ ฉันสามารถเล่นว่าวได้นั่นเอง จะใช้คำว่า fly นะคะ I can fly a kite อ่า ต่อไปค่ะ ข้อ B นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก อยู่นะคะ พอเราบอกว่าเราสามารถทำได้แล้ว ใช้คำว่า I can แต่ถ้าเราไม่สามารถทำได้ เรายังไม่เคยเล่น หรือว่าเราเล่นไม่เป็นนะคะ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า I can เป็น I can't I can't ที่มาจากคำว่า I can not นะคะ มันก็จะเป็นรูปย่อก็คือ I can't นั่นเองนะคะ apostrophe แล้วก็ t นะคะ มาจากคำว่า I cannot ก็คือฉันไม่สามารถทำได้อะเรามาดูก่อนนะคะ ทีนี้เขาจะมีเครื่องหมายกากบาทให้ด้วยตรงสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาเติมกันให้ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง I can play soccer ฉันสามารถเล่น soccer ได้ เล่นฟุตบอลได้ I can't jump rope แต่ฉันไม่สามารถกระโดดเชือกได้ เล่นฟุตบอลเป็น แต่กระโดดเชือกไม่เป็น ตรงกับรูปภาพไหนคะเด็กๆ นี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้เล่นเป็น แต่อันนี้เล่นไม่เป็น ก็กากบาททับไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวอักษรมาใส่ก็คือตัว D อ่า ข้อต่อไปเด็กๆหารูปภาพเองนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟัง I can jump rope ฉันสามารถทำอะไรคะ jump rope กระโดดเชือก I can't fly a kite แต่เล่นว่าวไม่เป็นนะคะ I can't fly a kite อ่ะดูเลยนะคะ ตรงกับรูปไหน กระโดดเชือกเป็น แต่เล่นว่าวไม่เป็น ข้อที่สามค่ะ I can fly a kite อ่าคราวนี้ I can แล้วนะ เล่นว่าวเป็นและ แต่ I can't ride a bike แต่ขี่จักรยานไม่เป็นค่ะอ่าเล่นว่าวเป็น แต่ขี่จักรยานไม่เป็น รูปไหนเอามาใส่เลยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ I can ride a bike ขี่จักรยานเป็น แต่ I can't play soccer เล่นฟุตบอลไม่เป็น ขี่จักรยานเป็น แต่เล่นฟุตบอลไม่เป็นนะคะ รูปไหนเอามาใส่นะคะ ต่อไปหน้าที่ สี่สิบเจ็ด คราวนี้เราจะมาเขียนกันแล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ มีตัวอย่างมาให้สองข้อเลยนะคะ อันไหนที่สามารถทำได้ก็จะเป็นรูปภาพ แต่ถ้าไม่สามารถทำได้ก็จะเป็นกากบาททับรูปภาพนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆนะคะ ข้อที่หนึ่งมีรูปเชือกใช่ไหมคะ แต่ไม่มีเครื่องหมายกากบาท เพราะฉะนั้นกระโดดเชือกได้ก็เลยเขียนว่า I can jump rope I can jump rope ฉันสามารถกระโดดเชือกได้ ข้อที่สอง ตัวอย่างที่สอง มีลูกบอลแต่กากบาท แปลว่าเล่นไม่เป็น ก็ต้องเป็น I can't play soccer I can't play soccer อ่า ตัวอย่างทั้งได้และไม่ได้นะคะ ทีนี้เรามาทำเองที่เหลือข้อสาม สี่ ห้า หก นะคะ ข้อสาม มีรูปว่าวแล้วก็กากบาททับอยู่แปลว่าเล่นว่าวไม่เป็น อ่ะ ถ้าเกิดจะเล่นว่าวใช้คำว่าอะไรคะ fly ใช่ไหมคะ อ่ะ เขามี I can't มาให้แล้วก็คือไม่สามารถ I can't fly a kite อ่า เด็กๆก็เขียนเลย I can't ดูเส้นนะคะ เวลาเขียน fly a kite อย่าลืมจุด full stop นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ จักรยานไม่มี ไม่มีกากบาทนะคะ แปลว่าทำได้นะคะ ทำได้ อ้าว ขี่จักรยานใช้คำว่าอะไรคะ I can ride a bike I can ride a bike อย่าลืมจุด full stop อ่า ต่อไปค่ะ เชือกกระโดดแต่มีเครื่องหมายกากบาทก็คือ I can't เด็กๆก็เขียนคำว่า I can't แล้วก็อะไรคะ jump rope อ่า เขียนเหมือนประโยคแรกเลย แต่เปลี่ยนจาก I can เป็น I can't นะคะ เขียนคำว่า I can't I can't jump rope ต่อไปค่ะ มีรูปลูกบอล แล้วก็ไม่มีกากบาท ก็แปลว่า I can ใช่ไหมคะ I can play soccer อ่า เขียนเหมือนประโยคนี้ แต่เปลี่ยนจาก I can't เป็น I can I can play soccer อ่าเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆลองฝึกพูดดูก็ได้นะคะ หรือลองพูดสิ่งที่ตัวเองทำได้หรือไม่ได้นะคะ เช่นเด็กๆกระโดดเชือกเป็นไหม ถ้าเป็นเด็กๆก็ลองพูดกับคุณพ่อคุณแม่ให้ฟัง I can jump rope ถ้าเด็กๆกระโดดเชือกไม่เป็น I can't jump rope นะคะ ลองฝึกพูดดูเองด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานในอัลบั้มของ Teacher J นะคะ วันนี้คุณ Kru Mink ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ